ประชาชนควรจะมีสิทธิ์ได้รับรู้ว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น จะยืนอยู่บนหลักการแห่งอะไร แล้วแก้แล้วจะดีกว่าเดิมได้อย่างไร ไม่ใช่สักแต่ว่าแก้ แก้ไปเรื่อยแก้ครั้งนี้เพื่อไปแก้ครั้งหน้าแก้ครั้งหน้าเพื่อไปแก้ครั้งต่อไป แต่รัฐธรรมนูญที่ดีต้องเขียนมาแล้วไม่ต้องแก้หรือแก้ให้น้อยที่สุดและยึดโยงกับประชาชนให้มากที่สุด ถ้าเราไม่ให้ประชาชนรับรู้อะไรเลย ในบางครั้งครับผมไม่อยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อครับท่านประธานครับ แต่ว่าในบางช่วงของการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ไม่สามารถให้เปิดเวทีเสวนาได้ไม่สามารถในการพูดคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประเด็นสาธารณะที่สามารถพูดคุยกันได้ เหมือนเอากระดาษมาวางอยู่แล้วปืนซ่อนอยู่ข้างหลัง ว่ารับรับไปก่อนให้มีเลือกตั้งแล้วค่อยไปแก้ทีหลังสุดท้ายมันแก้ไม่ได้มันอัพ ไอ โอ เอส ไม่ได้เพราะโทรศัพท์มันถูกล็อกไว้ครับท่านประธานครับ ดังนั้นรอบนี้